ง่วงไหม สำหรับคนที่ ไม่เคยตื่น ตีสามตีสี่นี่ลำบากนะ พระใหม่บอกว่า ถูกฝึกมาให้ตื่นตีสี่ ตั้งแต่เด็กๆนะ นอน สองทุ่มครึ่ง วัน ก็เลยไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรที่ต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่ นี่พระเองก็สวดมนต์ทำวัดกันทุกวันอยู่แล้ว มีคอร์สไม่มีคอร์สเราก็ทำอย่างนี้กันเป็นปกตินะก็เลยไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเท่าไหร่ นะทำกันอยู่ทั้งปีอยู่แล้ว ถือว่าเป็นข้อวัด นะข้อปฏิบัติของวัดวังหินนะ อาตมาจะอยู่หรือไม่อยู่พระเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยนะสวดมนต์ทำวัดกันปกติ โยมที่อยู่วัดก็ สวดมนต์ทำวัดกันเป็นปกติอย่างเงี้ยนะ นั่งสมาธิกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะก่อนที่จะทำวัดเนี่ยนะ นี่เรานั่งกัน20 นาที อยู่บ้านนั่งกัน5 นาทีอย่างเงี้ยนะ พอมานั่งยาวๆหน่อยทรมาน นะหลับๆตื่นๆปวดแข้งปวดขา นี่พออายุมากขึ้นนะมันจะตื่นเอง นะฮะตีสี่ตีห้านอนไม่ได้แล้วมันต้องลุกขึ้นมา <laughs> ทำอะไรแล้ว นี่คนที่ไม่เคย ฝึกสมาธิมาก็จะ หาเรื่องทำอีล็อกก๊อกแก๊กไปตามเรื่องแต่เช้าแต่มืด นะ นี่คนที่เคยฝึกมาก่อนตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวอย่างเงี้ยมันจะได้เปรียบ ว่าพอถึงช่วงหนึ่งในร่างกายมันจะไม่เอื้อแล้วนะสังขารมันจะเสื่อม ไปโดยสภาพตามสภาพของมัน นะ อันนี้เป็นทุกข์ประจำขันธ์ ประจำธาตุขันธ์ของเราอยู่แล้วโดยปกติ เพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้นะใครที่เคยนอนดึกตื่นสาย ลองปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองมั่งนะ ถ้าไม่มีงานมีการอะไรที่จะเร่งรีบขนาดนั้นก็ หัดนอนหัวค่ำนะ 4 ทุ่มไม่เกินนี่นะ ตีสี่ลุกขึ้นมานั่งสมาธิมั่ง นะ มันไอตัวนาฬิกาชีวิตเราคงจะเคยอ่านกันมาเนาะ นอนหัวค่ำตื่นแต่ดึกมันช่วยให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นด้วยนะ แต่ที่สำคัญมันเป็นการเตรียมใจตัวเองไว้ก่อนที่จะออกไป นะเจอ อะไรต่อไม่อะไรตลอดทั้งวันเนี่ยนะ ทั้งถูกใจไม่ถูกใจอะไรที่มันจะประดังประเดเข้ามา หาชีวิตของเรา นะทีนี้ใจมันตั้งมั่น อยู่ก่อนแล้วเนี่ยจะช่วยให้เรารับ สถานการณ์ทั้งหลายได้ดีขึ้นนะ ตื่นมา7 โมงเนี่ยตะลีตะเหลือกมาอาบน้ำ กินข้าวรีบไปทำงานเนี่ยจิตมันร้อนรนไปหมด นะ พออารมณ์กระทบหน่อยก็ หลุดละจะเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกจิตนี่ อย่าไปตั้ง เป้าหมายเนี่ยตั้งได้แต่อย่าไปคาดหวัง อะไรไม่มากนักนะเรามาฝึกเพื่อที่จะ นะให้จิตมันรู้จักสละละวาง นะ ไม่ใช่เพื่อให้เราปล่อยวางอะไรนะอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้นะ ให้จิตมันรู้จักสละละวาง นะอย่าไปตั้งเป้าว่าจะต้องสงบจะต้อง มีสภาวะหวือหวาอะไรนะไอ้พวกนั้นเป็นผลพลอยได้ นะผลโดยตรงก็คือการยอมรับความจริงที่มันกำลังปรากฏต่อหน้าเดี๋ยวนี้ นะความปวดความ ทุกข์อะไรทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนะมันจะช่วยให้ เราวางใจได้ถูกเวลาไปเจอความทุกข์อื่นๆในชีวิต นะ มันจะยอมรับความจริงได้ง่าย นะการยอมรับความจริงนี่ลดความทุกข์ไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะไปดูเถอะ นะแค่ปวดขาแล้วไม่อยากให้มันปวดอยากจะให้มันหายปวดมันก็ทุกข์สาหัสแล้ว เพิ่มความทุกข์ไปอีกหลายเท่า แต่ถ้าปวดขายอมรับความจริงได้ว่ามันกำลังปวดอยู่ นะ ทุกข์จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง ปล่อยให้ความปวดมันทำงานไปนะตัวเวทนาขันธ์เนี่ย แต่ใจไม่ไปปวดกับมันด้วยอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนั้น นะ ฝึกไว้ให้ชิน มันง่วงก็ยอมรับมันร่างกายไม่เคยตื่นมาตอนตี 3 ตี 4อย่างเงี้ย นะยิ่งไปนอนรวมกันอยู่ในศาลายิ่งแล้วใช่ไหมนะ อากาศก็ ร้อนนอนอยู่ในศาลาเนี่ยไม่เหมือนนอนอยู่ข้างนอก โล่งๆอากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยนะ หลับมั่งตื่นมั่งทั้งคืนเงี้ยนะ ไม่ต้องมานั่งแต่เช้าแต่มืดอีกนะ พอจิตมันดิ้นรนไม่ยอมรับสภาพที่มันกำลังเป็นอยู่มันก็ทุกข์เพิ่มอีก ก็ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละปวดยอมรับว่าปวดฟุ้งยอมรับว่ามันฟุ้งอยู่ ง่วงก็ยอมรับมันซะว่า มันง่วงอยู่นี่ภาษาพระเรียกว่า ยถาภูตญาณทัสสนะ นะแปลว่ารู้ด้วยปัญญาตามความเป็นจริง ต้องรู้ด้วยปัญญาด้วยนะ รู้ด้วยปัญญาตามความเป็นจริงว่า เราบังคับอะไรมันไม่ได้นะ เมื่อมันต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับมันแค่นั้นเอง นะ จะแก้ไขอะไรค่อยว่ากันทีหลังแต่เบื้องต้นเนี่ยยอมรับความจริงก่อนเลยไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่น นะ ต่อไปเวลาไปเจอปัญหาชีวิต ตกงานอกหักอะไรก็แล้วแต่ มีคนตำหนิติติง ถูกคนคดโกงอะไรก็แล้วแต่ อย่างแรกเลยยอมรับความจริง นะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะจิตมันทุกข์อยู่ โดยเจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายมันทุกข์อยู่เงี้ยยอมรับความจริงนี้ก่อน นะ เป็นการปรับใจในระดับหนึ่งต่อไปก็ค่อยไปแก้ไขเอา เหตุการณ์เฉพาะหน้าที่มันจะเกิดขึ้น นะ ค่อยปรับค่อยแก้ไป นะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าชีวิตจริงๆก็อย่างนี้แหละนี่คือของจริง นะไม่ใช่ใน ละครน้ำเน่า นะมันอาจจะไม่ happy ending อย่างที่ เราดูใน ละครหรืออ่านในนวนิยายอะไรพวกนั้นนะ ของจริงมันเป็นอย่างเงี้ยสุขมั่งทุกข์มั่ง สมหวังมั่งผิดหวังมั่งนี่เป็นเรื่องปกติของชีวิตเลย นะ นี่คนหนุ่มคนสาวอาจจะรับได้ยากหน่อย นะเคยไปเจอ เด็กๆเนี่ยนะวัยรุ่นเนี่ยอายุ18 19ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยนะ เห็นแล้วมีความรู้สึกสงสารแล้วโอ้เขาทุกข์มากแต่ถ้าคนอายุ60 70 80เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ เขาจะยอมรับได้ง่ายกว่าคือถ้าไม่ตายด้วยโรคมะเร็งก็ตายด้วยโรคอย่างอื่นอยู่แล้วอายุมากขนาดนั้นเนี่ย หรือไม่ก็นอนตายไปเฉยๆก็เยอะแยะใช่ไหมนะ จะยอมรับได้ง่ายกว่าเพราะเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะของสังขารแต่คนหนุ่มคนสาวจะรู้สึกว่ามันผิดปกติ มันเร็วเกินไป นะฉันอายุแค่นี้เองทำไมจะต้องป่วยขนาดนี้ทำไมจะต้องรีบตายอย่างเงี้ยนะ จะยอมรับไม่ได้ มันทุกข์ สาหัสสากรรจ์อีกหลายเท่า เป็นทวีตรีคูณนั่นเถอะ นะ มันฝึกเอาไว้ยอมรับความจริงซะชีวิต มันไม่ มีกำหนดกฎเกณฑ์อย่างนั้นหรอกไม่มีอะไรมาบอกได้ว่าจะต้องป่วยเมื่อไหร่จะต้องตายเมื่อไหร่ จะต้องอายุมากซะก่อนนะซึ่งจะต้องป่วยต้องตายไม่เกี่ยวทั้งนั้น นะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรามันพอดีทั้งนั้นเลย นะ ไม่มีช้าเกินไปไม่มีเร็วเกินไปนะ เพราะในสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการรู้ด้วยปัญญาตามความเป็นจริงเนี่ยนะ ในการที่จะต้องพัฒนาภายนอกเนี่ยจะแสวงหาอะไรภายนอก ก็ทำไป นะจะพัฒนาปัญญาแบบ โลกิยะปัญญาทั้งหลายเนี่ยนะก็ทำไป พัฒนาการงานอาชีพเรียนรู้สิ่งใหม่ นะ แต่ว่าภายในตัวเองนี่ นะ ให้มัน รับรู้ด้วยว่า ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ นะ ถึงวันหนึ่งมันก็เสื่อม ก็แก่ก็เจ็บก็ป่วยอะไรเงี้ย นะตอนนี้ความทุกข์อะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปตรงๆนะ เพราะยังไงมันก็ทุกข์ ไอ้พูดอย่างนี้ไม่ใช่ให้นอนงอมืองอเท้ายอมรับชะตากรรมอะไรอย่างนั้นนะ เพราะยังไงมันก็แก่ <laughs> ยังไงก็ป่วยสักวันหนึ่งเนี่ยนะ ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนั้น นะ อย่างที่บทสวด ที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยนะที่เราสวดกันเนี่ย นะ เรามีความตายเป็นที่สุดรอบอย่างเงี้ยนะภาษาบาลีนะสำนวนบาลี นะความสงสัยในเรื่องตายไม่มีแก่เราเลยนะ ทุกคนเกิดมาไม่เคยสงสัยเลยว่าจะต้องตายนะยังไงก็ตายจริงไหม แต่พอจะตายขึ้นมาเนี่ยโอ้ยมันทุกข์สาหัสสากรรจ์มันยอมรับไม่ได้ ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่า ทางกายภาพนี่มันเดินทางไปสู่จุดหมายเดียวกันทั้งหมดเลยให้วิเศษขนาดไหนฉลาดขนาดไหน รวยขนาดไหนมีค่าเท่ากัน นะ มีค่าเท่ากัน นี่ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้แต่แรกเนี่ยมันจะไม่วุ่นวาย นะ เตือนตัวเองไว้ว่ามันไม่แน่นะชีวิตไอ้ที่เราวางไว้ กำลังทำรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำกำลังจะประสบผลสำเร็จอยู่แล้วมันอาจจะพลิกไปอีก มุมหนึ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก็ได้ นะ นี่คนฉลาดก็จะได้เรียนรู้อย่างเงี้ยว่าอ๋อ อย่าไปคาดหวังกับอะไรนักหนา ทำให้เต็มที่นะผลจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้นบางทีมันไปเกี่ยวเนื่องกับบริบทรอบด้าน เกี่ยวกับคนเกี่ยววัตถุสิ่งของซึ่ง มันมีธรรมชาติที่จะต้องแปรปรวน ตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์เหมือนกันเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเวลา เจอเหตุการณ์อะไรมันจะได้วางใจได้ถูกว่ามันไม่แน่นะ มันตั้งเป้าได้แต่อย่าไปคาดหวังมากนัก ทำให้เต็มที่อย่างน้อย ทุกการกระทำมันได้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานทางโลก นะหรืองานทางธรรมอะไรก็แล้วแต่มันได้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมา ยังไม่ต้องอะไรมากแค่มานั่งสมาธิคาดหวังว่ามันจะวันนี้จะไม่ง่วงเงี้ย แล้วถ้าเกิดมันง่วงขึ้นมาล่ะมันก็ได้เรียนรู้ นะถ้าเราวางใจอย่างนี้มันจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะได้เรียนรู้มันเอง นะ ว่าอย่าไปคาดหวังนะถ้าคาดหวังแล้วมันจะทุกข์นะอะไรเงี้ยนะ ฝึกเอาไว้ นะ อาตมาอยู่ในวัดนี่มีปัญหาทุกวัน จุกจิก คนโน้นนินทาคนนี้คนนี้นินทาคนนั้น ขี้หมูลาขี้หมาแห้ง นะ แล้วทำไง ฟัง แล้วเรียนรู้ดูใจตัวเองแค่นั้นเองอันไหนควรแก้ก็แก้อันไหนไม่ควรไปยุ่งก็ปล่อยมันช่างหัวมัน แค่นั้นเอง อยู่กับพระกับเณรอย่างเงี้ยนะลูกใครก็ไม่รู้มาอยู่ด้วยนะ นานาจิตตัง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นปกติอยู่อย่างนั้น นะ โดยเฉพาะคนเป็นผู้นำคนนะยังไงก็ถูกนินทา ยังไงก็ถูกนินทา ถ้าวางใจไม่เป็นทุกข์ตายคนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้ ก็ว่าไปตาม ความคิดของเขานะ แต่ความจริงเนี่ยบางที อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเรารู้อยู่อย่างนี้เป็นต้น นะเหมือนกัน นะ มันอยู่กับครอบครัว อยู่กับที่ทำงานเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ วางใจให้เป็นว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างเงี้ยโลกเป็นอยู่อย่างนี้ นะ